สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา เมื่อวันที่ 23 กันยายน ปี 2022 ที่ผ่านมา HONDA ในประเทศญี่ปุ่นได้เปิดตัว HONDA N-WGN รุ่นปรับปรุงใหม่ MY 2022 โดยมีการปรับปรุงเพียงเล็กน้อย นอกจากนี้ยังเพิ่มรุ่น N Style Plus ซึ่งเป็นการเปิดตัวเนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของการเกิดซีรีส์ N พร้อมรุ่นพิเศษอย่าง N Style Plus Blister ส่วนภายในห้องโดยสารของ HONDA N-WGN จะออกแบบที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก ซึ่งสามารถบรรจุสัมภาระแบบ 2 ชั้น เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการจัดเก็บสิ่งของได้มากขึ้น และเก็บของแบบแนวตั้งได้ โดยที่พวงมาลัยจะปรับได้ 4 ทิศทาง พร้อมเซ็นเซอร์ด้านท้าย และระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบ Auto Brake Hold และมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ พร้อมปุ่ม Push Start และระบบแอร์อัตโนมัติ ส่วนในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ HONDA N-WGN จะมีให้เลือก 2 รูปแบบ ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ ความจุ 666 ซีซี ที่ให้กำลังสูงสุด 58 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 65 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ 23.2 กิโลเมตรต่อลิตร ในระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และ 21.2 กิโลเมตรต่อลิตร ในระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ตามมาตรฐาน WLTC และเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ ความจุ 666 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 64 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 104 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ 21.2 กิโลเมตรต่อลิตร ในระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และ 20 กิโลเมตรต่อลิตร ในระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ตามมาตรฐาน WLTC ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยจะติดตั้งระบบ Honda Sensing ได้แก่ระบบเตือนการชนคนเดินบนถนนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมและปรับความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังเสริมระบบการระงับการเร่งความเร็วกระทันหัน โดยที่ระบบจะตรวจสอบว่าหากเหยียบแป้นเบรกผิดจังหวะหรือมากเกินไป ระบบจะระงับการเร่งความเร็วกระทันหัน และมีเสียงแจ้งเตือน รวมทั้งแสดงผลบนหน้าจอ และสำหรับรุ่นพิเศษอย่าง Style Plus Blister ซึ่งเป็นรุ่นที่ 3 ในตระกูลซีรีส์ N Style Plus จะถูกตั้งค่าเป็น N Wagon Series โดยเสนอแนวคิดการออกแบบที่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า โดยเสริมเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีการออกแบบที่เรียบง่าย พร้อมสีใหม่รุ่นพิเศษคือสีเขียวไข่มุกอังกฤษ สำหรับราคาจำหน่าย Honda N-Wagon ได้เปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,298,000 เยน ถึง 1,702,800 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 339,000 บาท ถึง 445,000 บาทครับ และในรุ่น N-Wagon L Special Edition Style Plus Blister มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,549,000 เยน ถึง 1,683,000 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 405,000 บาท ถึง 440,000 บาท ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมภาษีการนำเข้าในประเทศไทยครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ